ครับวันนี้ผมก็มีโอกาสได้มาที่ ผามะนาว โคกตะเคียน โคกยางครับ
นี่เขายางอยู่ปราสาทนะ
ปราสาท ครับ ครับผม เดี๋ยวจะเดินชมบรรยากาศไปเรื่อย
เดินชมเลยถ่ายรูป
ๆอันนี้เป็นทิศตะวันออกนะ ผมมาตรงนี้หลงครับเนี่ย หลง
แต่บางคนก็ว่าทางนี้
เออใจผมว่าทางนี้ ครับ
ตะวันออกลง
แล้วพี่อยู่ที่ไหนครับนี่
ผมอยู่กาบเชิง
อ๋อ
ทำงานอยู่เขตรักษาพันธุ์
ครับ วันนี้โชคดีไปเจอท่านพอดี มาแบบสุ่มมาเลย
พาท่านหัวหน้า ทัศนศึกษา
ครับ
ได้ครับ
หัวหน้าอันนี้มีอะไรก็แนะนำอันนี้
นี่ต้นไอ้ ต้นรวงผึ้งครับ ต้นรวงผึ้งแต่
สรรพคุณก็ทำอะไรบ้าง
เป็นไม้มงคลที่เขาปลูกตามไอ้ พระเจ้าอยู่หัวให้ปลูก
อ๋อ
อันนั้นเป็นไอ้นั่นต้นมะนาวผี
อันนี้รวงผึ้ง อันนู้นมะนาวผี
ครับมะนาวผี อันนั้นมะนาวผีก็มะนาวต้นมะนาวป่า
นี่
แต่เขาเรียกว่ามะนาว
เขาเรียกมะนาวผีครับ ผมจะซูมให้ดูใกล้
ยังอยู่นี่กี่นายครับ
มันมีอยู่ทั้งหมดสี่ครับแต่ไปพักสองครับ
ลึกไหมครับนี่
ๆ ลงไปดู
ข้างล่างมันต้นไม้สูงก็ลึกมาก
เพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมาชมก็
มาเที่ยวผามะนาว
มาเที่ยวผามะนาวได้ครับ
แต่วันเสาร์อาทิตย์คนมาเยอะครับ
มีแม่ค้ามีอะไร
ข้าวเขาจะขายอยู่ข้างนอกครับเขาไม่ให้ขายข้างในเพราะว่า
ขายหน้าทางเข้า
ครับขายแล้วเอากลับไปคืนเก็บ
อ๋อครับ
เก็บขยะเก็บอะไรไปนั่นแหละนั่นต้นมะนาวผีครับ
นี่มาถึงแล้วครับ
ไป
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว นี่แหละเขาเรียกผามะนาว ครับ เดี๋ยวผมจะซูมวิวข้างหน้าให้เพื่อนๆดูกันครับ
เขตของเราเลยเขาลูกนู้นอีกนะ
ครับไอ้เขาตัวมันเป็นของเขมรครับ
อ๋อ
เขา มันจะมีไอ้เขาว่าสีฟ้าเป็นของเขมรสีฟ้าแต่เป็นสีเขียวเป็นของเราของไทย
ของเราอันต่ำกว่า
นั่นแหละสีเขียวฟ้าดูมองไกลๆมันเป็นของเขมร
อันสูงสูงกว่าน่ะ
ครับ
เขาสูงกว่าเรา
ครับครับแต่ไปอย่างนี้มันจะชันแล้วก็มันจะเป็นหน้าผาลงเลยมันจะเป็นภูเขาของภูเขา
โอ้
เป็นแต่ตรงกลางมันเป็น ลึกมากครับ
นี่ผมว่าลึกเป็นกิโลแล้วนี่
ครับครับ
500 เมตรอยู่ไหม คิดว่าไม่อยู่นะ
แล้วล่างสุดเป็นอะไรเป็นคลองน้ำเหรอ
ครับคลองน้ำแต่ข้างล่างมันจะเป็นทางไปตามฐานทหาร ครับจะเข้าตรงไอ้ ช่องไปนู่นครับ จะเป็นไปทางฐานไทยทมิฬลงไปนู่นไปนู่น
เอาเอาถ่ายรูป
แล้วตอนเย็นน้ำอยู่นี่ น้ำตลอดเอาน้ำที่ตำบลยางรุดมา
โอ้
อ๋อเอาคนน้ำมานะครับ
น้ำในมารถหกล้อของอุทยาน
โหบรรยากาศสวยมากครับ
มันเป็นไอ้ตรงนั้นเป็น
ไปเจ็บกระบาลละ
บังเอิญผ่านมาพอดีก็เลยได้มาเก็บบรรยากาศ
ยิ้มดิยิ้มดิ เป็นร่าเริงหน่อยร่าเริงหน่อย เอาหนึ่งสอง
ไม่ได้สวยเลยอะไร
หนึ่งสองสาม
ต้องแต่งตัวสวยๆนะจะได้ภาพจะได้วิว
ตรงนี้คือสุดที่ห้ามจะไปแล้วเนาะ
ครับครับเพราะอะไรมันเป็นชันลงไปมันเป็นป่า
ครับ
อันนี้มันเป็นของ และเป็นพื้นที่ของไทยหมดเลย
ครับ คือสรุปแล้วเราจะอยู่ได้ประมาณนี้
ครับครับ ข้างล่างมันเป็นป่าแบบป่ารกมาก
รกทึบด้วย
ครับ มันเป็นเครืออะไรเดินไม่ได้ ถ้าเดินก็เดินตามเส้นทางเล็กๆน้อยๆแต่ข้างล่างมันจะเป็นลำห้วยเป็นลำ
ถ้าเข้าไปแสดงว่าจะหาทางออกไม่ได้เลย
ใช่ครับใช่ ถ้าไม่ชิน
แล้วจะเข้าไปทำไมพี่มัน
ไม่สมมุติ
ถ้าไม่ชินเส้นทางก็
ครับ
หาออกยาก
แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาจะรู้เส้นทาง
ยังครับยังเขตไทยนู่นอยู่ไป ครับครับนี่ไปอีก
นี่มาชะโงกหน้าดูฝั่งเขมรหน่อยตะโกนหน่อยเรียกเขมรหน่อย
กี่เขาเพิ่งค้นพบหรือว่าเขามาทำหรือยังไงเขามาแต่ง
ตั้งนานแล้วแต่ก่อนของ
นี่ครับบรรยากาศสวยมาก
เป็นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
อันนี้มองไปข้างล่างครับ
อันนี้เขาแต่งนี่จะดู
แต่หินมันธรรมชาติของมัน
เป็นอย่างนี้มาเลย
เป็นหินธรรมชาติ มันเป็นเองของมัน
ทำเองเลยไหม
ครับยกไม่ไหวถ้าจะเอามาตั้งยกไม่ไหว
ที่เริ่มเรา
ไม่
Kept our secret safe. 'Cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, 'cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too
แล้วได้ไปถ่ายข้างบนลงด้วย
ผมเป็นคนสุรินทร์แท้ๆยังไม่เคยมาเลยครับ นี่เป็นครั้งแรก
นี่เป็นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์เป็นของผามะนาวในตัวจังหวัดสุรินทร์เป็นอยู่ในตำบลโคกตะเคียน
ครับ สวยมากครับ นี่เป็นจุดชมวิวที่สร้างยื่นมาบนชะโงกหินตรงนี้ ผมแทบไม่กล้ามองครับเนี่ย เสียวครับ ขวัญอ่อนด้วย
สูงมากสูงมาก
โน่นเขาเขมรอยู่ สุดลูกหูลูกตามองเห็นลิบๆอยู่
กว้างกว้างสุดปลาย ลูกหูลูกตา เนี่ยมองไปข้างล่างเลยชันมากดูว่าเสียว
ผมแทบจะไม่กล้ามองนะครับนี่
ชัน
<laughs> เดินอีกขาจะสั่นแล้ว
ท่านคล้ายๆไปทางนู้นอีกเลยเขามอง
ครับ
มันธรรมชาติมันเป็นหินธรรมชาติที่มันเกิดเองมันอยู่เองของมัน ไม่ได้ตกแต่งปรับปรุงอย่างใด มันเป็นก้อนหินที่ มันเป็นธรรมชาติของก้อนหินที่มันอยู่ตาม ที่มันเกิดมาโดยธรรมชาติของหิน
โอ้โหสวยมากครับ
แต่ก้อนหินหาอยู่ยากแบบนี้นะหายากมันเป็นแบบมันดูไปมันเหมือน
มันเหมือนกับคนทำแล้วแต่ไม่ใช่
ที่ ครับ ไม่ใช่เป็นที่มากด้วยมันเรียงเรียงเรียงเทิงกันอยู่ข้างบนข้างล่าง
มาวางเรียงเรียงคล้ายๆกับเขาคิชกูฏอ่ะ
ครับ สวยมาก
เป็นชั้นๆลงมา
ครับครับเป็นชั้นๆลงมา
แล้วก็ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ก็จะเป็นหน้าผาครับ
ครับกระผาสูงลงไปมองไปข้างล่างเนี่ยจะเป็นต้นไม้อยู่บนต้นไม้หมดเลยอยู่บนยอดต้นไม้
มอง เป็นป่ารก
แต่ข้างล่างมันจะเป็นต้นไม้ใหญ่สูงคือเครือมันคุมเฉยๆครับเป็นเครือคุมเฉยๆต้นใหญ่อยู่ใน
รกทึบ พืชชนิดใดก็ไม่สามารถรู้ได้ครับ
อันนี้เป็นดอกไอ้ดอกเครืออ่อนที่เป็นสีม่วง
เดี๋ยวผมจะแพนกล้องช้าๆให้เพื่อนๆได้ดูกัน
อันนี้เป็นดอกไอ้ดอกเครืออ่อนมีสีม่วง
เนี่ย
ครับดอกนี้ทนนานนะแต่ก่อนมันนานแล้วไม่ ยังไม่โรยไม่นั่นเป็นดอกที่ทนมาก แต่ก่อนมันจะเกิดตาม บนยอดไม้เต็มไปหมดเพราะมันคุมต้นอะไรกิ่งไม้หมด
เช้าๆถ้ามีหมอกลงหนีเนาะ
ตอนเช้าหมอกลงเยอะมากครับมองไปเนี่ย
มองไม่เห็นเลยฝั่งนู้น
ครับครับ มันจะสวยมากหมอกคุมต้นไม้
นี่ขนาดตอนเย็นนะยังมีหมอกลงอยู่
ครับ หมอกคุมมันจะคุมมาจากนู้นก่อนขึ้นเขาลูกนี้ แล้วขึ้นไปจะส่องไปฝั่งนู้นมันจะเป็นปลายผามะนาวอยู่ฝั่งนู้นอีก
ขึ้นตรงนี้ แล้วมันจะเป็นแสงสะท้อนเป็นเงาเงาเหมือนรุ้งอ่ะ
ครับ ครับเป็นครับ จะไปที่ป้ายที่ตรงจุดเด่นตรงนั้นที่เขาถ่ายรูปตลอดตอนเช้าเป็น ป้ายที่ว่าผามะนาวตรงอีกซีกหนึ่งตรงนั้นครับ
ที่สูงสูงนั้นเขาเรียกเขาอะไรนะ
ไอ้นั้นเขาเรียก เทือกเขาพนมดงรักเหมือนกันครับ มันเชื่อมกันไปหมด แต่เขาเหลวมันอยู่ฝั่งนู้นเขาเหลวมันบังมันมองไม่เห็น
เขาเลยต้องเข้าฝั่งนู้น
ครับครับมันมองไม่เห็น นี่มาตรงนี้ก็ได้
ไปเดี๋ยว
ทำมาอยู่ริมครับ เนี่ยเขามันมองเห็นก้อนหินนะสวยจุดชม
แถวนี้เราลงเดินไปได้แต่ประมาณนี้
แล้วก็มอง ครับลงเดินมันลงเดินไปข้างล่างนี่เป็นที่เดินอีก
ครับ แต่ว่าลงลึกกว่านั้นไม่ได้
แล้วตรงกลางมันจะเป็นที่เดินมันจะเป็นแบบ
โอ้โหสวยมากครับสุดยอด
แยก
สุดยอดจริงๆเลย เหมือนสวรรค์เหมือนวิมานเลยเนี่ย
สวยมาก เนี่ย นักท่องเที่ยวเขามาเขาว่าขนาดมามุกดาหารเขายังว่า ดูสวย
ผมเห็นแต่เขาเพื่อนๆที่ถ่ายใน YouTube ลงไปก็ได้เห็น แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนี่วันนี้มามีโอกาสมาตรงนี้
มาเห็นตัวเองแล้วสัมผัสตัวเอง
ครับ
มาเห็นของแท้เลยครับมันเป็นหน้าผาที่ สวยอยู่นี่
มาแล้วต้องขึ้นให้สุด
ตรงนี้ดูว่ามันจะเป็นของมันเองเลย
นี่บันได
ครับเป็นไร
อันนี้มาแต่งเติมนิดๆหน่อยๆ
ครับแต่งเติมนิดหน่อยให้มันขึ้นได้อยู่
ตรงนี้เป็นถ้ำเปิด
สวยมาก
ถ้ำเปิดประทุน
เป็นหินที่มันดูสวยมากสวย
เป็นแอ่งเนาะเป็นแอ่ง
และ ครับเวลาเรามันนั่งถ่ายรูปถ่ายอะไรสบาย นั่ง
นี่
สวยมาก
มีประตูทางเข้าสองด้าน
ครับ ครับสองข้าง
ฝั่งนี้ครับ
ครับ
อันนี้ทิศ <laughs> ตะวันออกหรือ อะไรนี่
ตะวันออกอยู่ตรงนี้ครับ
ตะวันออกอยู่ฝั่งนี้
ตะวัน
นี่ตะวันออกอยู่ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นทิศเหนือดิ
ครับกับทิศเหนือทิศใต้ ใต้อยู่ฝั่งนู้น ยังไม่หมดง่ายนะไป
เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศภายในโพรงเป็น
นี่มันมีโพรงสวยมากขึ้นนะมองไปเนี่ยเหมือนที่เจาะสว่านเจาะเลย สวยมาก
โอ้คล้ายๆ
ที่เหมือนเอาอะไรควานขึ้นเนี่ยสวยมาก
เหมือนคนทำนะแต่ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่มันเป็นเองครับธรรมชาติเลยครับ มันจะดูมันสวยธรรมชาติ
ก้อนหินวางเรียงกันเป็นก้อนๆก้อนใหญ่เท่าบ้านน่ะ
หนักมากถ้ายกไม่ไหวนะครับไม่โคก็ยกไม่ไหว
น่าจะมีป้ายว่าห้ามยกเล่น <laughs> อันนี้เป็นทางรถเลี้ยวคล้ายๆกับเขามรกตอ้อยเขาวงกตเนาะ
มันเป็นช่องเดิน
ครับ
เป็นช่องเดิน นี่ตรง ดูก้อนหิน
เชิญชวนเพื่อนๆมารับธรรมชาติครับ
แล้วช่องนี้มันจะดูวิวสวยมากเป็นช่องก้อนหินขาดแล้วก็ติดต่อกันเป็นช่อง ถ้าคน นี่ลงไปได้อีกมันจะเป็นที่ชมตรงข้างล่างอีกช่องหนึ่งอีก นี่ลงมาชมตรงนี้ได้ครับ ลงมาได้ครับ ลงมาปั๊บ แล้วจะดู จุดชมวิวตรงนี้อีก เนี่ยก้อนหินตรงนี้ สวยมาก ก้อนหินตรงนี้แถวนี้ สวยมาก มันเป็นเองก้อนหินที่มันทำด้วยเขา จุดชมวิว
ตรงนี้อีกมุมหนึ่งครับที่อยากจะให้ชม
วิวสวยมาก ถ้าจะอยากมาถ่ายรูปถ่ายอะไรครับ ดูก้อนหินนี่ก็เหมือนช้างตัวใหญ่เลยเหมือนรถหรือช้างเหมือนอะไรเนี่ยดู ใหญ่มากก้อนหินนี้เป็นก้อนเดียวก้อนใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้โห
ก้อนใหญ่มาก
เท่าตึก3 ชั้น 4 ชั้น
ใหญ่มากก้อนหิน สัตว์มากินน้ำกินอาศัยกินก็รอกกระแตอะไรจะมากินน้ำนี่แหละครับอาศัยกินเพราะว่าน้ำมันจะอยู่ตลอดไม่แห้งเลย
น้ำ ไม่มีแห้งเลยนะ
ครับไม่แห้งไม่แห้ง
มันเป็นโพรงก้อนหินแต่มีน้ำอยู่
ก็รอกกระแตนกมากินมาเกาะกินตลอด
มหัศจรรย์มากๆครับ
ครับ แล้วก็มันมีสองออกทางออกไปทางนั้นมองเห็นวิวอีก
มาได้แต่อย่าขอหวยนะ
เนี่ย
เออแปลกนะ
เนี่ยฟัง
ทางโน้นก็ไปทางโน้นละ
ขึ้นตอนเช้าเช้าจะเดินมาตรงนี้ครับไม่จะขึ้นข้างบน มันต้องขึ้นข้างบนอีก ขึ้นไปนี่ไป ข้างบนอีก
ครับ
ตรงชั้นกลาง
ตรงนี้
ชั้นกลาง
ชั้นประมาณกลางๆ
ครับมันกลางมีอีกชั้นอีกข้างบนอีก มีอีกชั้น
โอ้โหซ้อนก้อนหินนี่ซ้อนเป็นชั้นๆเลย
แล้วก็มาตรงนี้ ที่ชั้นบนนะครับขึ้นชั้นบน แล้วก็มี หินก้อนขนาดก้อนหินอยู่ชั้นนี้สวย ขึ้นไหม
ขึ้นได้ไหม
ได้ครับได้
นี่
นี่ครับ
ว้า
ดูฝั่งนู้นนะ
เหนื่อยเหมือนกันครับ
วิวสวย
วิวสวยมากครับตรงนี้ เขาให้กางเต็นท์นอนไหม
ไม่ตรงนี้ปิดนะครับเพราะว่าครับ
ตรงนี้ปิด
ปิดตั้งแต่วันที่ 1 มา
ถ้าเมื่อก่อนโควิดนี่เขาเปิดให้เนาะ
ครับแต่เขาจะ กำลังจะ ทำที่ท่องเที่ยวแล้วก็ปิดก่อน
อ๋อ นี่
ฝั่งนู้น
ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศครับ
มันจะมีป้ายอยู่ตรงนู้นแหละตะวันมันจะขึ้นเขาลูกนั้นแล้วก็ส่องไปหาป้าย มันมีป้ายผามะนาวตรงนั้นอีกเวลาตรงมาถ่ายรูปตอนเช้า
โอ้โหธรรมชาติสร้างสรรค์สวยมากครับ
สวยฝั่งนู้น ดูมองไปแบบวิวสุดหูสุดตา เป็นบรรยากาศที่มองแบบชื่นใจมาก
อันนู้นเป็นทางเดินที่จะเลาะไปขึ้นฝั่งนู้นได้
ครับทางเดินเราข้างล่างไปแต่ข้างล่างคือมีข้างล่างแต่มันคือมันรกมากมันทำไม่ได้คือมัน
ครับ แล้วก็ไปขึ้นตรงนั้นได้
ไปขึ้นได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนู้นก็ได้ครับได้
นอกจากทางเดินข้างบนแล้วมีทางลงมาข้างล่างอีก
ครับ ลงเดินได้ เดินชมเดินอะไรเก็บภาพเก็บอะไรไป
ผมชอบแต่ฝั่งนู้นเนี่ยชายแดนเขมร
ครับวิวสวย
ตะโกนเรียกได้เลยตะโกนเรียกเขมรขึ้นมาเลยเนี่ย
เรียกไม่ถูกครับ
นี่ภาพผมซูมให้ดูครับ
เก่งมาก
น้องมะนาว
น้องมะนาวเร็ว
มาถึงก็เจอน้องมะนาวจริงๆเลยครับ
เจอ ไม่ถ้ามาปั๊บเจอมะนาว ทุกคนเลยครับเขาจะพาเที่ยวพาอะไรแล้วมันเขาจะกลับไปคืนที่เดิม
อืม นี่
หน้าทางเข้าเลยครับเขาจะพาเที่ยวอย่างเงี้ย
น้องมะนาวตัวจริงๆเลย
มะนาว แต่เวลากางเต็นท์เขาจะกางบริเวณแถวนี้แหละครับ
อ๋อก็
จุดกางเต็นท์บริเวณ
ของนี้
กางเต็นท์
จุดนี้คือจุดกลางเต็นท์เมื่อก่อน
ครับจุดกางเต็นท์แต่ก่อนเขาเป็นจุดกางเต็นท์แต่ช่วงนี้ก็งดกางเต็นท์นะครับเพราะว่า
อีกนานไหมเขาจะเปิด
ผมยังไม่ทราบเลยครับแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่ทางการเขาจะ
ครับแล้วแต่ทางกรมทางอธิบดีเขาจะอนุมัติ
สุดยอดจริงๆครับไม่น่าเชื่อว่าอยู่สุรินทร์ครับนี่
เป็นที่ท่องเที่ยวในของจังหวัดสุรินทร์ ยืนถ่ายอยู่ตรงนี้ ลงไปตรงนี้ มันเห็นเป็น หลุมลงไปที่สวย ตรงนั้นมันจะก้อนหินก้อนนี้มันจะอยู่ มันจะย้อยออกไปตรงนั้นสวยมาก ถ้าไปดูนี่คือ พื้นที่สวยตรงนี้บริเวณที่มันจะตัดกันออกเป็นที่สวย หิน นี่คือ เป็นถ้ำเป็นอะไรที่มันซ้อนกัน สวัสดี อันนี้เป็นพลานหินข้างบนสวยมาก ข้างบนนะจะเป็นพลานเป็นติด มันเป็นดูวิวหน้าผาดูวิวชมตามตะเข็บไปสวยมาก ผมว่าแต่ผมถอยตกถ้าตกไปกัน อยู่ป้าที่เด็ดไอ
ตรงนี้ก็
ตะวันขึ้นเขาลูกนั้นครับ
คือจุดที่สูงที่สุด
ครับ
นี่ตรงนี้คือมาถึงผามะนาวจริงๆครับ และน้องมะนาวก็ยืนต้อนรับอยู่นี่
มะนาวน้องมะนาวต้อนรับทุกท่านเลยครับ
ทำไมต้องใส่ผามะนาวลง มันมีที่มาไหม แต่ละชื่อมันต้องมีที่มา
ครับก็มีเพราะว่าที่ต้นมะนาวป่า
อ๋อ มันมีอยู่ตรงนี้บอก
นี่ครับ ผามะนาว ตะวันจะขึ้นเขาลูกนั้นนะครับ
<laughs> จุดตรงนี้
ครับ
ลุงต้องมานอนพักข้างคืนวะลุงต้องขายตอนเช้า
ตะวันจะขึ้นสองป้ายตัวนี้แหละครับจะยืนถ่ายตรงนี้แหละบริเวณนี้แหละครับจะ
เออลุงก็ไม่ต้องกลับบ้านเลยลุงก็นอนอยู่นี่ไงเช้าให้กลับไง
นี่ตะวันจะขึ้นภูเขาลูกนี้แหละครับ เนี่ยเขาลูกนี้ นี่เขาที่มองเห็น
เสียดายบรรยากาศมันจะค่ำมันมองไม่ชัดเนาะ
พระอาทิตย์จะขึ้นปั๊บมันจะส่งมันส่งจากภูเขาลูกนั้นมันจะส่ง
อ๋อส่งมาแบบนี้เลย
สะท้อนมาเขาจะถ่ายหน้าป้ายนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ส่งมาเขาจะถ่าย
คนมาเที่ยวเยอะไหมลุงตอนกลางวันอ่ะ
ไม่ครับเก็บไว้เรื่อยนะครับถ้ากินเห็นก็เก็บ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 ช่วยกันเก็บ
ไม่ถ้าช่วยกันมันก็ไม่สกปรกไงคนที่กินก็มักง่ายไง
ครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีโอกาสผ่านก็มาเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆครับ
ลองมาเที่ยว
ผมคนสุรินทร์ที่เคยพูดไปแล้วว่า ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
เปิดทุกวันเลยนะลุงไม่มีวันหยุด
ครับ
ช่วงนี้ไม่หยุดแล้ว
ไม่หยุดครับต้องกลับวันเปลี่ยน คือว่าไปพักแล้ว คือพัก
เจ้าหน้าที่ก็เปลี่ยนกันพักแล้วครับ
อ๋อแต่เขาเปิดทุกวันเลยเข้าทุกวันเลย
ไม่ต้องเปลี่ยนกันพัก
ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมช่องผมครับ สวัสดีครับ
ข้างล่างมีคนอยู่ไหมลุง
ไม่มีครับ